จ้ะ เอาไปให้คุณหมอตรวจมา ยายยายไปไม่ได้ ยายไปไม่ได้ น้องเพชรไปแล้วเหรอน้องเพชรไปกับแม่หมอไปให้ไปกับแม่หมอ เอา เอาไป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  จ้ะ รองเท้าด้วยเหรอไม่ใส่รองเท้าด้วยเหรอแล้วรองเท้าหนูอยู่ไหนล่ะ รองเท้าหนูอยู่ในรถเหรอ ไปไปดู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 แม่หมอทำงานน่ะแม่หมอทำงานไหน แม่หมอทำงานอยู่
ให้กำลังใจหน่อย
กำลังใจสู้ๆหน่อยค่ะ
หอมแก้มหน่อย
นั่น
ปวดเคสยิ้มว่าให้กำลังใจยิ้ม อ่ะขอให้กำลังใจเลยนะ
โอ้ ย
หอมเลยเซ็ตความ
เสร็จว่า
ให้กำลังใจหน่อยให้กำลังใจคุณหมอหน่อยหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
อ๋อ อะไรแก หอมแก้มแม่หมอก่อน
หอมแก้มก่อน
โอ้เล่นบอล
เตะบอลเตะบอลเอาหอมแก้มก่อนได้ไหม
เออ
ไปเตะบอล พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วนั่นไงพี่มาแล้ว
เออเออ
ไม่สูแล้วขี้เดียดเหี่ยวแล้ว
ไม่ใช่สู เขาไม่สู
กินยังคือท่าดีแท้ขี้เดียดเหี่ยวกู
ไม่เหี่ยวจะของกันนะขี้เดียดเหี่ยวจะของ
เจ้าเจ้าของขี้เดียด ขี้เดียดเหี่ยวกูแล้วว่า
ว้าว คือบอลหายบอลไปไหน
เปิดกระโปรงแม่หมอแล้วเหรอ
ทำยังการเรื่องไหนแล้วลูก
บอลไปไหนรีบเดี๋ยวก็ ไม่ได้เอาทีมของ
เออ
เอาทีมเจ้าของ
เออเดี๋ยวก็ด่าตบมือ เรียกแม่หมอสิ แม่หมอ
ให้กำลังใจหน่อยเร็ว
ให้กำลังใจหน่อยสู้ๆ
ๆ
เออด่ะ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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกแล้วมาอีกแล้วแม่หมอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรือไม่บายด้วย เฮ้ย พลอยขี้เล่น
อืม หายได้ไงอ่ะ
จ้าเก็บบ่บ่เห็นคือพ้อย
หาบอลสิ
รู้ทุกอย่าง เอาชกเลย
ย้ายสองปีเท่าไรก่อน
สองปีสี่เดือน
สี่เดือน
สี่เดือนห้าเดือน
ช่วยด้วย
เล่นอยู่ตรงนั้นนะยายตั้งกล้องไว้นะ
ดับเบิลไปไหน
ยายจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะหนูเล่นกับแม่หมอนะ ยายไปดูฝนยายก่อน
บอลไปไหน
หนึ่งสองตึ้ง
มามามาหนึ่ง ค่อยใจไหล มามามา
หนึ่งสองตึ้งแล้วใครมาอยู่กันเนี่ย
เออ
เนี่ย
มาลูกมาเอามาดิ เอามาเลยเอามาเลย
สองดูนะดูนะหนึ่งสอง
นานอ่ะต่อเอาต่อ จับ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 โอเคโอ้โอ้โอ้ เอาเร็วๆขับไปให้ยายแตนเร็วๆ เอาเร็วๆไปไปรับกับยายแตนไปรับกับยายแตน เออขับไปให้ยายแตน เออเก่งจังเลย
มาไม่ถึงเลย มาให้ถึง ดูดูขึ้นมาเบา อันอันนี้ของใครไม่รู้เดี๋ยวลืมอสมลืมไปเดี๋ยว เนี่ย ของใครไม่รู้เนี่ย เอาเอานี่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 
มาลูกมามาลูกมาเร็ว อ่ะพี่เพชรรอรับพี่เพชรรอรับอ่ะพี่เพชรรอรับตรงนู้นพี่เพชรอย่าไปบอกเพชรอย่าไป
ไม่ใช่รอก่อนยาย
เพชรอย่าเพิ่งไป
มาเร็วจะเล่นจะเตะบอลเป็นเพื่อนเร็ว
เพชร
มาเร็วมาถ่ายรูปด้วยก่อนแล้วจะเตะบอลเป็นเพื่อนเร็ว ใครถ่ายบอลด้วยจะเตะบอลเป็นเพื่อนเร็วมาถ่ายรูปก่อน
มามามาผลักมาเลยลูกผลักมาเลยเออผลักมาเลย น่ะน่ะน่ะเห็นไหมเอามาเอามา เออเอารอรับรอรับรอรับหนึ่งสองโอ้เก่งจังเลย
เอาจะถ่ายด้วยเหรอมาจะถ่ายรูปด้วยเราจะเล่นบอลเป็นเพื่อนเร็ว
หนึ่งสองสาม
ว้าย
หอมบอกหอมแหลกเลย
คุณพูดอ่ะเนอะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ไม่ไม่มาเร็วๆเราจะเล่นเป็นเพื่อนเราโยนมา
อ่ะมาให้มามาให้แม่หมอเดี๋ยวให้แม่หมอดูมาให้คุณแม่ถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวแล้วแม่จะแม่จะถ่ายถ่ายเอาหอมแก้มเดี๋ยวนะแป๊บนึงหนึ่งพี่เพชรพี่พลอยอ่ะหอมแก้มหนึ่งสองสามหอมแก้ม
โยนมาโยนมา โยนมาจะเล่นเป็นเพื่อน
อ่ะพลอยพลอยหอมแก้มก่อนเดี๋ยวหอมแก้มให้ดูหอมแก้มขอกล้องหนึ่งแล้วเราจะไปเราจะพาไปหายายแตนเลยเรามาหอม
มาโยนมาโยนมา เออ เหรอ ก็ประมาณตีบอล
นาตานาตาจะตกใจ